หัวเยอะมากเลย สามเดือนครึ่ง ถ้าว่าเอาไว้สักหนึ่งปีนี่ เฉพาะดูเลย ไม่กระติกเลยอ้อมเลย ถ้าเอาไว้สักปี แปดเดือนเก้าเดือนหรือสิบสิบเดือนผมว่าสวัสดีครับพบกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคย ว่างจากปลูกปลูกมันแล้วก็เลยแวะมาเบิ่งมันเจ้าของครับผม ปลูกไว้ประมาณไร่หนึ่งงาน ว่าจะเอาสักสิบตันจะได้หรือเปล่าไม่รู้ ปลูก ปีใหม่ครับ ตอนนี้ก็ สามเดือน สามเดือนครึ่งแล้วครับผมมัน ปลูกไว้สามสามเดือนครึ่งแล้ว ตรงมันสวยมันก็สวยนะครับ เอ๊ะสามเดือนครึ่งครับผม ตอนนี้น่าจะเป็นแขกดำครับผมข้างข้างล่างผมปลูกแขกแขกดำ ข้างบนข้างบนนู่นจะเป็นก้านแดง เดี๋ยวนี้จะเป็นแขกดำโอ้ต้นสวยครับผม ใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่งแล้ว ฉีดยาฮอร์โมนไปสามรอบ มันสามเดือน ฮอร์ ฮอร์โมนไปสามเดือนใส่ใส่ปุ๋ยไปกระสอบหนึ่งแล้วครับผม ว่าอีก สองเดือนสามเดือนก็จะถอนละเราก็ค่อยปลูกใหม่ แล้วไปดูกันนะครับไปดูหัวผมขุดไปแล้ว อ่ะมาดูหัวกันครับขุดละ สูงนะ มันสูง ตัวนี้ผมก็ขุดละมาดูหัวกันครับ ต้นนี้นะ เนี่ยต้นนี้ เอ๊ะต้นต้นนี้จะมีสามกิ่ง ต้นต้นต้นนี้ก็ โอเค โอเคสามกิ่งสวย อ่ามาดูหัวกันครับ ถ้าเนี่ยหัวครับผม หัวเยอะ หัวเยอะมากเลย สามเดือนครึ่ง ถ้าว่าเอาไว้สักหนึ่งปีนี่ เฉพาะดูนี่ ไม่กระติกเลยอ้อมเลย ถ้าเอาไว้สักปี แปดเดือนเก้าเดือนหรือสิบสิบเดือนผมว่า เงานี่นี่ อาจจะ บดต่ำกว่า เกือบยี่สิบโลนะผมว่านะ แต่นี่เพิ่งแค่สามเดือนนะ นับ นับหัวยังบดถวนเลยครึ่งเดียว แค่ครึ่งเดียวนะนับหัวหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดหัว แล้วแล้วฝั่งนู้นน่ะยังไม่ได้นับเลย ดูดิ ดูความยาวมัน ครับความยาว ดู ความยาว <laughs> ยาวอยู่ครับ แล้วกบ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 ไปก่อนเอ้ยเดี๋ยว กบไปก่อนกบไปก่อน ให้มันอุดมสมบูรณ์ก่อน ป่ามันผมไม่มีอะไรหรอกครับ ปลูกไว้ไร่ไร่หนึ่งพ่อมาไล่ก็ควัดดูแม่มาไล่แม่ก็ควัดดู แกอยากรู้ ต้องต้องมีโจโจโจหนามครับผมฝนตกมาประมาณครับ ผม ปลูกน้ำหยดนะครับ ปลูกน้ำหยดแต่ช่วงนี้ฝนฝนตกเลยไม่ได้หยด รอให้เทวดาหยดให้ยังไม่หยดเลยเนี่ย ข้างบนก็จะเป็นก้านแดง เนี่ย ฝาร้องครับผมฝาร้อง นี่ครับก้านแดง เป็นดินเหมือนกันครับดินสวยก็สวยสียาฮอร์โมนไป ใบมันเป็นไรไม่รู้ ใบมันหยิกอย่างเงี้ยเนี่ย ต้นสวยก็สวย ตัวนี้จะเป็นก้านแดงก็สามเดือนเหมือนกันครับ ต้นไหนสมบูรณ์ก็แตก แตกกิ่งแขนงนะครับ ต้น บางต้นก็ เห็นไหม บางต้นก็ยังเป็นโรคอยู่นี่ โรคอย่างเงี้ย แต่ก็มีหัวนะใครบอกว่าไม่มีหัว <laughs> ผมขุดไม่ได้ไม่ได้จอบมาผม แตกกิ่ง ต้นต้นไหนไม่สมบูรณ์ผมก็จะหักทิ้ง แล้วเดี๋ยวให้ดูหัวอุดมสมบูรณ์แล้วกัน ต้นไหนนะให้มัน ขุดง่ายๆเอาที่ขุดง่ายๆครับผม ดู สวยแล้วโอ้ตะวันตะเวนสวย ถ้าฝนตกวันนี้ผมว่าพรุ่งนี้จะมาฉีดฮอร์โมน เอาต้นนี้ก็แล้วกัน เหมือนมันจะขุด ง่ายนะ ต้นนี้แตกกิ่งเหมือนกัน ดูนะ นี่ครับ แตกเขิบ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครับผมเดี๋ยวให้ผมขุดก่อน ขุดเสร็จแล้วครับผมโอ้ดินแข็งมากเลยว่าจะมาลดน้ำเครื่อง สูบน้ำไม่อยู่ ย้ายไปขดข้าวโพดนะครับ ขุดได้แค่นี้เอง ฝั่งนี้ยังไม่ขุดฝั่งนี้ไม่ขุด ดูหัวหัวใหญ่แล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหัวช้อน ห้าหัวละ ฉีกฉีกฉีกเดียวเอง ห้าหัวครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นก้านแดงครับเนี่ย เห็นไหม ก้านแดงพันก้านแดง ต้มไปก่อน เดี๋ยว หนูนกเห็นมากินอีกไม่ได้อีก ฝั่งนู้นพ่อก็ไถที่ เราก็มารีวิวป่ามันเรา หญ้าก็เกิดแล้ว ว่าสงกรานต์ว่าจะมาถากหญ้ายังไม่ได้ถากเลย ปลูกมันก่อน เนี่ยแตกกิ่งก็ดมสวยนะแตกกิ่งครับผม การแดงก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมถ้ามันได้อันนี้มันแล้วก็จะแตกกิ่ง เนี่ย ได้อายุมันละ ครับ ฝั่งโน้นเดินไปไม่ได้ ท่วมหัว เนี่ยแป๊บ ฟ้าก็ร้องรอ ไอ้น้ำหยดเทวดา ก็ เป็นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับใครปลูกมันช่วงนี้ จะจะเอาให้ทันอ่ะเนี่ยตอนตอนนี้มันแถวบ้านผมสามบาทห้าสิบ สามบาทห้าสิบแล้วเนี่ย โอ้โหแตกเขิบ น่าน่าน่าจะได้ถอนอยู่ดอก ถ่วมหัวเลยครับพี่น้องตรงนี้เอ้ย สามบาทห้าสิบแล้วตั้งแต่ คุณพ่อคุณแม่ปลูกมันมายังไม่เคยสามบาทห้าสิบเลย ปีนี้สามบาทห้าสิบ ฝั่งนู้นไม่ค่อยสวยนะผม ตัวนี้ไม่ได้มันเลยตรงนี้ ตัว ยูคากิน โอ้ย ปลูกมันติดยูคานี่ไม่ได้เลยนะครับผม สู้ยูคาไม่ได้ดูดกินน้ำหมดตาย อย่างเดียว ก็ตอนนี้ปลูกอยู่ ประมาณสี่ไร่ สี่ไร่ก็ ภายในแค่ สองเดือน หมดน้ำไปสองสระ <laughs> หมดน้ำไปสองสระครับผม โอเคก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว จะมาอัปเดต ดูเรื่อยๆครับผม ก็กดติดตามไว้ ครับ สวัสดีครับ